พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยโพสต์ข้อความระบุว่าทีมจตุพรกับทีมทักษิณใครจะเป็นฝ่ายแพ้ในช่วงที่คนไทยกำลังรุ้นเรื่องฟุตบอลกันอยู่นั้นไปไหนก็มีคนถามมาเยอะครับว่าระหว่างทีมทักษิณกับทีมจตุพรใครจะชนะในที่สุด ผมก็สงสัยว่าทำไมถึงไม่ถามเรื่องทีมทักษิณกับทีมสนธิบ้างพวกเขาบอกว่าทีมสนธิเป็นเสมือนบอลยุโรปจึงไม่อยากถามดังนั้นเพื่อความเข้าใจที่ง่ายที่สุดผมก็ขอให้ดูผลฟุตบอลระหว่างทีมชาติไทยกับสิงคโปร์ที่ไทยชนะมา 4-2 เป็นตัวอย่างครับโดยสมมติว่าทีมจตุพรเป็นทีมชาติไทยส่วนทีมทักษิณเป็นสิงคโปร์ปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับห้วงเวลา 30 นาทีของครึ่งแรกที่ทีมจตุพรหรือทีมไทยบุกยิงมากกว่าแต่กลับแพ้ไป 2-0 การออกมาโม้สุดๆของคุณทักษิณต่อเนื่องกันมาซึ่งทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เริ่มตื่นตัวเห็นว่าระบอบทักษิณกำลังจะกลับมาอีกในขณะเดียวกันการโม้ดังกล่าวยังเป็นผลทำให้ผู้คนในกระบวนการยุติธรรมไทยเริ่มมีความรู้สึกถึงเรื่องเกียรติยศของข้าราชการไทยที่ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งมาเพื่อรักษาความยุติธรรมให้ประชาชนดังนั้นการทวงคืนศักดิ์ศรีของกระบวนการยุติธรรมไทยโดยจะพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่างเที่ยงธรรมจึงน่าจะเริ่มต้นขึ้นส่วนทีมจตุพรก็เริ่มมีผู้ส่งสารเข้ามาให้การสนับสนุนมากขึ้นตามลำดับดังนั้นแม้จะขาดอำนาจรัฐแต่ถ้ากระบวนการยุติธรรมเป็นไปตามข้อเท็จจริงแล้วทีมจตุพรก็ไม่ได้เสียเปรียบอะไรก็เหมือนกับที่ทีมไทยที่เริ่มต้นก็เสียไปแล้ว2ลูกแต่ช่วงเวลาต่อมาก็กลับมาบุกยิงทีมสิงคโปร์ติดต่อไปถึง4ลูกจนชนะไปได้ในที่สุดในปีหน้าทีมจตุพรก็จะชนะทีมทักษิณไปได้แบบเดียวกันครับผมยังนั่งปลื้มสุดๆกับผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนที่เล่นได้แบบเป็นทีม